เห็นหลายๆคนบอกว่า
พี่เปลี่ยนการแต่งตัวบ้างได้ไหม
ผมก็เลยจัดให้ครับแบบนี้เท่ขึ้นมาบ้างไหม
น้องดาว่า สไตล์การแต่งตัวของพี่นี่เป็นเถื่อนชะมัดเลยพี่พี่แต่งตัวแบบคนปกติทั่วไปไม่ไม่ได้หรือยังไงวะพี่
แล้วแล้วแล้วคนปกติทั่วไปเขาแต่งตัวกันยังไงล่ะครับน้องดา
เขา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 ก็ นั่นนั่นไงเจ้านายเห็นไหมเขาเขาใส่เสื้อใส่กางเกงแล้วก็แต่งตัวให้มันดูดีแล้วกูแต่งตัวไม่เหมือนตรงไหนวะสกูก็ใส่เสื้อใส่กางเกง กูกูไม่เหมือนคนปกติกันเหรอ
เฮ้ยเพื่อนวิ่งขึ้นไปละตามมาแล้วเพื่อนเดี๋ยวเอาเคียวไปฟันหัวให้ดู ช่วย ต้องจับปืนก่อนระยะนี้ต้องจับปืนว้าวหนึ่งสองสามว้าวอยู่กันครบตี้เลยนะ สบายดีไหมเพื่อน <coughs> มึงเห็นกูสบายอยู่เหรอ <coughs> ลูกรีบมาช่วยกูหน่อย <coughs> จะตายอยู่แล้วเนี่ยอดทนไว้นะเพื่อนเดี๋ยวฉันขอเก็บสามคนนี้ก่อนเดี๋ยวฉันไปชุบนายอย่างแน่นอนไม่ต้องเป็นห่วง
ฮะ แกพูดอะไรนะ แกคิดว่าพวกเราเป็นผู้หญิงแล้ว พวกเราสู้แกไม่ได้กันเหรอ <laughs> พวกเราจะบอกความจริงให้กับแก รู้เอาไว้ พวกเราคือสาวมีดุนตายซะ จำเอาไว้เลยนะ ถึงฉันจะแต่งตัวเป็นผู้หญิงอะ
แต่กูคือผู้ชายเว้ยมีดุนด้วยสัตว์เอออยากลองไหมล่ะใหญ่กว่าของมึงอีก <laughs> นี่เพื่อน นายโดนสาวมีดุนอัดตูดมากันล่ะ <laughs> ฉันไม่เป็นเหมือนนายหรอกนะเดี๋ยวฉันโชว์ให้นายดู ตายซะพวกแกพวกสาวมีดุน มันเยอะเกินฉันคงไม่ไหวแล้วล่ะ แต่ในทีมของพวกเรายังมีสาวมีดุนอีกคนนึงเราจะฝากความหวังไว้ที่เขา อยู่ไหนวะนั่นไง
สัตว์พวกดาเลิกล้อพวกเราได้แล้วนะ ถึงแม้ว่าพวกเราจะเป็นผู้ชายที่เอาตัวละครผู้หญิงมาเล่นนะ แต่ใจฉันเป็นหญิงนะพวกเธอรู้ไหมแต่ถึงใจฉันจะเป็นหญิงนะแต่เดี๋ยวฉันจะปกป้องพวกนายเองไม่ต้องกลัวเดี๋ยวฉันแบกทีมเอง ถ้าฉันแบกไม่ได้ก็ขอโทษด้วยนะ ขอโทษล่วงหน้าไปก่อนเพราะว่าทางนั้นยังเหลือตั้งสามคนเลยแต่ฉันจะพยายามให้สุดความสามารถมาฉันพร้อมแล้วพวกเธอสามคนนะมารุมฉันได้เลย พระเจ้าแกใช่ไหมอีสาวอีสาวเสื้อขาว ตายซะ ล้มดึกแล้วเฮ้ยสองตัวจะเอายังไง มาเลยฉันไม่กลัวพวกแกหรอกนะมา มา จะขอโทษเพื่อน
วิ่งนำไปเลยเพื่อนเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวเราจะช่วยนายเองไม่ต้องเป็นห่วง เฮ้ยมีคนขึ้นมาไม่มี จะขึ้นมาไม่ขึ้นมาไปดักตรงนี้ดีกว่าเปลี่ยนที่ดัก เฮ้ยมีคนขึ้นมาไอ้เหี้ยมันดาวเพื่อนไม่ไม่ไม่ให้กูล้านเลยเออดาวไปซ้ำเพื่อนสมน้ำหน้า กูจะไปซ้ำเติมมึง สมน้ำหน้าเพื่อนสมน้ำหน้าเพื่อนสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าแต่คนขึ้นมา สมน้ำหน้าเพื่อน สมน้ำหน้าสมน้ำหน้าโอ้ยแต่ใครยิงกู ดีไปก่อน ตรง เกือบตายเหมือนกันเรา พันยาก่อนเพื่อนมีคนขึ้นมาหรือเปล่า สมนาเพื่อนขวาลากู เจอตรงนั้น เพื่อนสวย เช่นี่แกเมื่องานไม่มาชุบผัวฉันกันเหรอ ฉันก็ไม่ชุบแกเหมือนกันแหละฉันไปชุบผัวฉันแล้วล่ะ คนอย่างแกไม่มีใครชุบหรอกนะ ฉันจะชุบผัวฉันคนเดียว เฮ้ยนี่เราก็นั่งรอมาครึ่งวันแล้วนะไม่มีใครมาจริงหรอวันนั้น เฮ้ยมีคนมา ไม่ตุย เฮ้ย airdrop ตกมาละ เดี๋ยวไปเก็บ airdrop กันเลย airdrop จ้าพี่มาหาแล้วจ้าเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนโดนยิงให้ตรงนั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สองชาระยะ อัดตัวเป็น step เก็บเฮ้ย เอ ดับเบิลยู W ยิงโอ้ยทำไม ทำไมกูกากขนาดนี้สวยเพื่อนเฮ้ยแต่ว่ามีคนตั้ง นี่แกแกรู้ไหมว่าคนที่แกผู้หญิงตายไปนะเขาเป็นใคร อืมผมผมไม่รู้ครับ แล้วแล้วเขาคือใครครับ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันเลยถามนายเนี่ยแต่นายก็ดันไม่ไม่รู้เหมือนกันเลยเฮ้ยมึงกูก็นึกว่าเป็นแฟนมึงตายซะ เฮ้ย นี่กูรออะไรอยู่วะ แม่งเสียเวลาวะไปเพื่อน พวกนายรออะไรกันอยู่เดี๋ยวเราเปิดเองเอานี่ไปกินชั่ว โดนไม่โดนไม่รู้ปาไปก่อน ไปเลยเพื่อนนำไปเลยเดี๋ยวเราตาม โอ้ยเพื่อนดาวชุบจิ้วจิ้วดาวแล้วชุบตายวะไม่ติด <laughs> นี่แกนะไม่รู้เลยไงว่าความใจร้อนเนี่ยเป็นเหตุทำให้แพ้ ต้องเยือกเย็นเข้าไว้เข้าใจไหมฉันจะส่งเพื่อนแกไปคุยกับรากมะม่วงก่อนละกัน ส่วนแกนะ ก็นั่งดมพื้นสำนึกผิดไปก่อนละกันนะ <laughs> ผมผิดเองแหละผมผิดเอง เราขอโทษนะเพื่อนอ่า เปล่าเราความจริงอะกูก็เป็นภาระทีมฮะนี่เดอะแบกของเราอยู่คนนี้นี่ เฮ้ยเพื่อนอย่าดาวกูจะไม่ทำนี่เดอะแบกของเรา นี่ ตายซะ จิ้ว ตรงนั้นเอาไงเอายังไงฮะให้โดดมาแบบนี้ดาว ตายตายหนึ่งละ ยังไงเพื่อนเราก็ชนะยังไงเราก็ได้เปรียบวงอยู่ดีเฮ้ยตรงนั้นเพื่อนเขาไปช้าแล้วกระโดด จิ้วดาวหนึ่ง จิ้ว จิ้ว หมดตี้กันเลยทีเดียว